ย้ายบ่อครับย้ายบ่อพี่น้อง ทุกคนเห็น รถส่วนตัวผมไหมรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ เออ เอาไว้โหดโพดพี่น้อง โอ้เกียร์รถกระบะก็ใช้ยาก ตามไปครับ วันนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะฮะ ก็ได้ร้อยยี่สิบเที่ยวแล้วนะเราก็ย้ายบ่อนะ ตอนเช้าก็ย้ายนะครับ เช้าย้ายแล้วก็เสร็จ ร้อยยี่สิบเที่ยวแล้วก็มา มาอีกบ่อครับ โอ้เถ้าแก่ขับรถโหดครับดูดิ โอ้ท่านเหลอเนี่ย ท่านเหลอรถเกี่ยวครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์ก่อน โอ้เกียร์รถใช้ยากไหมรถเถ้าแก่ไหม ยางซิ่งอ่ะพี่น้อง <coughs> โอ้สายบุกเบิกอีหลีทางในใหญ่มีก็บ่แล่น เออ แล่นทางน้อยๆเนาะ เออ มันก็สั่นๆนะครับเพราะว่า โอ้เบิ่งทางพี่น้อง มีแต่ต้นยูคา แล่นเข้ามา บ่ไล่ให้เตะรถอะ <laughs> แต่มอไซค์ผมอยู่หลังเทรลเลอร์นี่บ่ห่างให้เตะ โอ้ฮอดแล้วพี่น้องลงก่อน